สำหรับทิศทางราคาทองคำในระยะสั้นนะครับ ทองคำถูกขายทำกำไรลงมาแรงเลยนะครับ ความผันผวนของราคาทองคำที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำที่เป็นบวกค่อนข้างมาก เริ่มมีมุมมองเชิงบวกลดลงครับ ทางนี้เนี่ยวันนี้นะครับมีการเปิดเผยตัวดัชนี Core พี ซี อี ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญนะครับ ปรากฏว่า Core พี ซี อี ระยะรายเดือนและระยะรายปีมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์ครับ ทั้งนี้เนี่ย Core พี ซี อี เทียบ Year on Year นะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ที่ระดับ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ที่ระดับ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ภาพดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุน ก่อนที่จะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในสัปดาห์หน้านะครับ เลือกที่จะแบ่งทองคำออกขาย ประกอบกับความผันผวนในตลาดเงินตลาดทุนครับเราพบว่าตลาดหุ้น Wall Street ก็มีความผันผวนหรือมีแรงขายลงมาในหุ้นบางตัวจนดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ NASDAQ เอ่อ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลงนะครับ สะท้อนให้เห็นครับว่าก่อนที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีในช่วงสัปดาห์หน้า นักลงทุนไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นหรือตลาดทองก็ปรับพอร์ตหรือปรับสถานะการลงทุนลงเพื่อเป็นลักษณะของการเตรียมแรงกระแทกหรือเตรียมรับผลกระทบจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีในสัปดาห์หน้านะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยจึงทำให้ราคาทองคำมีลักษณะของความผันผวนหรือการแกว่งตัวในระดับที่ค่อนข้างสูงคืนนี้ครับ ทั้งนี้เนี่ยถ้าเราดูราคาทองคำวันนี้นะครับ พบว่ามีการขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุด สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์หรือ all time high นะครับ ราคาทดสอบระดับดังกล่าวมาประมาณ สอง วันไม่สามารถ break out หรือผ่านได้ครับ ขณะที่จังหวะที่ทองอ่อนตัวหรือทิ้งตัวลง มี gap ความกว้างเนี่ยราวๆประมาณ หกสิบ เหรียญนะครับ วันนี้ทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาแตะ low หรือระดับต่ำสุด สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ก่อนที่จะกลับมาปิดตลาดในระดับ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะครับ ราคาปิดตลาดเนี่ยปรับตัวลง สี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หรือปิดตลาดในแดนลบ และก็ใกล้กับระดับต่ำสุดของวันครับ แม้ว่าเช้าวันศุกร์นี้ทองคำจะมีการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้เกือบเกือบ ยี่สิบ เหรียญนะครับ แต่ก็ยังมองว่าการเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับยังเป็นไปอย่างจำกัดไม่ถึง หนึ่งในสาม ที่ราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมานะครับ ภาพดังกล่าวจึงถูกมองว่าทองคำเป็นแค่ technical rebound ครับ อย่างไรก็ตามพฤติกรรมของการทิ้งตัวหรือการ panic sell ของทองคำไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้ครั้งแรกนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมพบว่าทองคำก็มีการแกว่งตัวผันผวนในลักษณะอย่างนี้เช่นเดียวกันหลังจากทองขึ้นไป all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์นะครับราคาเนี่ยขึ้นไปที่ระดับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ร่วงลงหรือปรับฐานลงมาที่ระดับ สองพันเจ็ดร้อยเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์มี gap ความกว้างหรือการปรับฐานลงในระดับ ห้าสิบ เหรียญหลังจากนั้นครับทองคำเนี่ยก็เป็นลักษณะของการแกว่งตัว sideway ระหว่างวันเนี่ยอยู่ในระดับ ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับประมาณ สามถึงสี่ วันก่อนที่ราคาจะมีการ breakout กรอบด้านบนและก็ขึ้นมาทำ all time high ที่ระดับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับทั้งนี้เนี่ยการพักฐานหรือการแกว่งตัวของทองคำถ้าราคายังสามารถทรงตัวหรือรักษาระดับเอาไว้ได้นะครับมองว่าเป็นลักษณะของการพักฐานหรือเป็นการทรงตัวเพื่อสะสมแรงซื้อครับแต่ถ้าราคาเกิดทรงตัวหรือยืนไม่อยู่นะครับแรงขายอยู่ในระดับสูงก็อาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงต่อของทองคำและอาจจะทำให้ภาพหรือมุมมองหรือโมเมนตัมเชิงบวกของทองคำเนี่ยเสียไปดังนั้นนักลงทุนอาจจะต้องจับตาการเคลื่อนไหวของราคาในช่วงนี้อย่างใกล้ชิดนะครับว่าจะเป็นการพักฐานเพื่อปรับตัวขึ้นต่อหรือเป็นการแกว่งตัวออกด้านข้างแล้วเกิดแรงขายทุบให้ราคาลงต่อนะครับภาพพฤติกรรมของทองคำตอนนี้เนี่ยเราประเมินว่าเป็นการไซด์เวย์หรือเป็นการแกว่งตัวในกรอบนะครับเพื่อรอปัจจัยใหม่ๆกลับเข้ามาชี้นำในส่วนของตัวราคาทองคำครับซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยมีทั้งการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับเราจะทราบแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยภายในการประชุมครั้งดังกล่าวและก็อัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมครั้งถัดไปจากการประชุมของเฟดครับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับก็จะทราบแล้วว่าคุณกัมมาลาแฮร์ริสหรืออดีตประธานาธิบดีอย่างเช่นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับจะก้าวขึ้นมาประธานาธิบดีคนถัดไปจะเป็นใครกันแน่นะครับซึ่งมองว่าถ้าเป็นเดโมแครตของคุณแฮร์ริสก็อาจจะไม่ได้ส่งผลต่อโมเมนตัมของทองคำมากนักทองยังมีโอกาสขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ต่อแต่ถ้าเป็นคุณทรัมป์เนี่ยนโยบายที่มีความแตกต่างในบางนโยบายนะครับอาจจะกลับมากดดันราคาทองคำให้เกิดการอ่อนตัวหรือการปรับฐานลงได้นะครับภาพดังกล่าวจึงเป็นภาพตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนในฝั่งทองคำเพิ่มความระมัดระวังครับอย่างไรก็ตามนะครับระยะนี้เนี่ยเรายังเน้นเป็นลักษณะของการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบนะครับให้ดูจังหวะที่ทองคำเด้งกลับหรือ rebound กลับขึ้นมาพร้อมถือว่าเป็นจังหวะในส่วนของการปรับพอร์ตหรือปรับสถานะการลงทุนเพื่อรับแรงกระแทกหรือรับผลกระทบจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีในสัปดาห์หน้านะครับให้ดูแนวต้าน สอง พันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ถ้าราคาไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นมาไม่ผ่านระดับดังกล่าวนะครับ เราแนะนำแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง มองว่าการเด้งกลับในระดับจำกัดเป็นเพียงแค่ technical rebound ครับ ราคามีโอกาสอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมา หา low ของวันนี้ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้งนะครับ ถ้าไม่หลุดก็เข้าซื้อคืน หวังทำกำไรจากการเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับครับ ทั้งนี้เนี่ยค่าเงินบาทมีลักษณะของการค่อนข้างนิ่งหรือค่อนข้างทรงตัวนะครับ ไม่ได้แข็งไม่ได้อ่อน บาทวันนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับขึ้นไป high สามสิบสามบาทแปดสิบเก้า สตางค์ บาทในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยแข็งค่ามาเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ระดับ สามสิบสามบาทแปดสิบ สตางค์ ก็เลยทำให้ตัวทองไทยเนี่ยมีภาพของการปรับตัวลงหรืออ่อนตัวลงช่วงเช้าวันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ ทางนี้เนี่ยเรามองกรอบแนวต้านทองไทยอยู่ที่ระดับ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ สี่หมื่นสี่พันสามร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ไม่ผ่านให้แบ่งขาย กรอบแนวรับด้านล่างในการเข้าซื้อ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด คิดเป็นทองไทยเนี่ย สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับ ในระยะสั้นสำหรับคืนนี้นะครับ ยังมีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ และจะส่งผลต่อแนวโน้มการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์หน้านะครับ ช่วงเวลาประมาณ หนึ่งทุ่มสามสิบ นาทีตามเวลาประเทศไทย จะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง แล้วก็อัตราการว่างงานนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงานจะอยู่ในระดับต่ำนะครับ แล้วก็มีการประกาศออกมา พบว่าตัวเลขเนี่ยอยู่ในระดับสูงถึง สองแสน กว่านะครับ ครั้งนี้เนี่ยก็มีการคาดการณ์เหมือนกันครับ ว่าตัวเลขตลาดแรงงานจะอยู่ในระดับต่ำเพียงแค่แสนต้นๆนะครับ ถ้าตัวเลขตลาดแรงงานออกมาสูงกว่าที่มีการคาดการณ์ไว้ ตัวเลขตลาดแรงงานที่อยู่ในระดับที่แข็งแกร่งหรือตลาดแรงงานที่ดีนะครับ อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยลบกลับมากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำได้ด้วยเหมือนกันครับ ขณะที่รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงนะครับ ก็เหมือนกับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเลยครับ คาดการณ์ว่าตัวเลขค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงนะครับ จะมีสัญญาณของการชะลอตัวลงซึ่งเป็นบวกกับทองคำ แต่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าตัวเลขค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงนะครับ กลับปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น กว่าที่คาดการไว้จนกลับมาเป็นปัจจัยลบกดดันทองคำนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูตัวเลขตลาดแรงงานในคืนนี้ ไม่ว่าจะเป็น นอนฟาร์ม หรือเป็นค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมง ซึ่งจะส่งผลต่อการคาดการราคาทองคำ คาดการแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในการประชุมสัปดาห์หน้านะครับ นอกจากนี้คืนนี้เนี่ยยังมีการเปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตจาก ไอ เอส เอ็ม นะครับ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีสัญญาณของการขยับหรือเพิ่มขึ้นจากครั้งที่ผ่านมา ซึ่งถ้าเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์จะเป็นลบกับทองคำ แต่ถ้าผิดคาดจะเป็นบวกกับตัวราคาทองคำนะครับ ทั้งนี้หากนักลงทุนท่านใดนะครับสนใจร่วมสัมมนากับทาง Money Chat ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับก็สามารถจับจองที่นั่งหรือสามารถซื้อตั๋วได้แล้วนะครับทั้งนี้เนี่ยงานจัดขึ้นที่โรงละครแบงกอกสยามพิฆเนศชั้นเจ็ด ที่สยามสแควร์วันนะครับซึ่งผู้บริหารของเราคุณธิพาหรือคุณมนนะครับก็ร่วมเป็น speaker หรือผู้บรรยายในงานสัมมนาดังกล่าวด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็ลองจับจองที่นั่งกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ